สวัสดีค่ะทุกคนช่องทำได้แค่ของวันนี้เราพาทำข้าวผัดกิมจิกันค่ะเพื่อน ทอดลูกชิ้นปลาก่อนเนาะ แล้วก็น้ำมันใช่เลยมาดูด้วยนะคะ นี่เราทำครั้งแรกนะเพื่อน นี่ข้าวที่ตักมาแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะใส่อะไรบ้างใส่มันหอยแล้วก็ใส่ซอสโชยุนิดนึงแล้วก็ใส่ เอ่อ ซอสภูเขาทองซอสปรุงรสนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใส่รสดีใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะแล้วก็ผงชูรส ให้เพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ใส่มันงาด้วยค่ะเพื่อน นี่ทอดให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มพองแล้วนะคะนี่ ขออนุญาตตัดน้ำมันออกหน่อยนะคะ นี่เหลืองสวยนะคะเดี๋ยวรอให้เหลืองเกรียมนิดนึง อ่าทีนี้ได้ละตักออกแบ่งออกก่อน แค่นี้ค่ะ ต่อไปใส่ข้าวเลยค่ะ เฮ้ยมีไข่ผัดแบบนี้เลย สีเรื่องนะคะจะไม่มีผัก เดี๋ยวดูก่อนได้แค่ทีนี้ด้วยนะคะ ให้ข้าวแห้งก่อน เดี๋ยวได้จังไม่มีไข่ เพราะเช้าพี่ยังข้าวเพิ่งกินก็ทอดไปนะคะ หมดเลยนะ